ครับพี่น้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับ นี่จะข้ามไปหน้าหัวลำโพงครับพี่น้อง ข้ามทันหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราพยายามข้ามที่ม้าลายนะครับ ครับ ผมก็ออกมาถ่ายคลิปข้างนอกครับพี่น้อง นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง สวนหย่อมแถวนี้ก็สวยงามมากเลยครับพี่น้อง คลิปนี้อยู่ช่วงสี่แยกนะครับอยู่ช่วงสี่แยกไฟแดงนะครับของหน้าหัวลำโพงนะครับ นะครับและผมก็จะเดินไปที่หัวลำโพงเลยนะถ้า เรานะครับเรา ข้ามถนนแถวนี้ก็พยายามข้ามที่ม้าลายนะครับพี่น้อง นะครับ นะครับพี่น้องก็ดู สวนหย่อมนะครับแถวหน้าหัวลำโพงนะครับ แถวสี่แยกนะครับ รถยังวิ่งเยอะนะครับพี่น้อง คลิปนี้อยู่ช่วงสี่แยกนะครับอยู่ช่วงสี่แยกไฟแดงนะครับของหน้าหัวลำโพงนะครับ นะครับและผมก็จะเดินไปที่หัวลำโพงเลยนะ สวนหย่อมนะครับแถวหน้าหัวลำโพงนะครับ แถวสี่แยกนะครับ รถยังวิ่งเยอะนะครับพี่น้อง ความสวยงามความอลังการนะครับก็มีนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง นี่จะข้ามไปหน้าหัวลำโพงครับพี่น้อง ข้ามทันหรือเปล่า นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง นี่จะข้ามไปหน้าหัวลำโพงครับพี่น้อง ข้ามทันหรือเปล่า สวนหย่อมนะครับแถวหน้าหัวลำโพงนะครับ แถวสี่แยกนะครับ รถยังวิ่งเยอะนะครับพี่น้อง ถ้า เรานะครับเรา ข้ามถนนแถวนี้ก็พยายามข้ามที่ม้าลายนะครับพี่น้อง นะครับ สวนหย่อมแถวนี้ก็สวยงามมากเลยครับพี่น้อง ถ้า เรานะครับเรา ข้ามถนนแถวนี้ก็พยายามข้ามที่ม้าลายนะครับพี่น้อง นะครับ ถ้า เรานะครับเรา ข้ามถนนแถวนี้ก็พยายามข้ามที่ม้าลายนะครับพี่น้อง นะครับ ครับ ผมก็ออกมาถ่ายคลิปข้างนอกครับพี่น้อง นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ถ้า เรานะครับเรา ข้ามถนนแถวนี้ก็พยายามข้ามที่ม้าลายนะครับพี่น้อง นะครับ ครับ ผมก็ออกมาถ่ายคลิปข้างนอกครับพี่น้อง นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราพยายามข้ามที่ม้าลายนะครับ ถ้า เรานะครับเรา ข้ามถนนแถวนี้ก็พยายามข้ามที่ม้าลายนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเราพยายามข้ามที่ม้าลายนะครับ คลิปนี้อยู่ช่วงสี่แยกนะครับอยู่ช่วงสี่แยกไฟแดงนะครับของหน้าหัวลำโพงนะครับ นะครับและผมก็จะเดินไปที่หัวลำโพงเลยนะ ครับ ผมก็ออกมาถ่ายคลิปข้างนอกครับพี่น้อง สวนหย่อมนะครับแถวหน้าหัวลำโพงนะครับ แถวสี่แยกนะครับ รถยังวิ่งเยอะนะครับพี่น้อง ความสวยงามความอลังการนะครับก็มีนะครับ ความสวยงามความอลังการนะครับก็มีนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง สวนหย่อมนะครับแถวหน้าหัวลำโพงนะครับ แถวสี่แยกนะครับ รถยังวิ่งเยอะนะครับพี่น้อง